อันนี้เป็นต้นชงโค ต้นชงโคนี่ออกดอก ออกดอกบ่อย สวยดีนะ ถ้าต้นชงโคเนี่ยใบของเขามันจะคล้ายๆกับต้นกาหลง นี่ คล้ายต้นกาหลงเลย ใบจะคล้ายๆเนี่ยเป็นรูปแบบเนี้ย ก็เรียกรูปอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน ต้นกาหลง แต่ดอกเขาจะสีออกบานเย็น เอ้ยไม่ใช่ต้นกาหลงค่ะ เป็นต้นชงโค ดอกเขาจะสีบานเย็น แต่ถ้าเป็นกาหลง ใบจะคล้ายกัน ดอกจะเป็นสีขาว อันนี้ปลูกได้ไม่นานนะ เราว่าต้นไม้เนี่ยปลูกง่ายแป๊บเดียวขึ้น แต่ถ้าเป็นพวกผักเนี่ย เราจะต้องดูแลอย่างดี ไม่อย่างนั้นจะโดนแมลงกินหมด พวกผลไม้ก็เช่นกัน มันต้องใช้เวลาในการดูแลมาก แต่ถ้าเราปลูกพวกไม้ยืนต้น ก็ไม่ต้องดูแลมาก เหมาะกับสวนเรา เพราะว่าสวนเราเนี่ยไม่ค่อยมีใครมาดูแลเท่าไหร่ ดูแลกันเอง เราเลยจะต้องปลูกต้นไม้ที่ไม่ที่ทนทานและไม่ต้องดูแลมากเท่าไหร่ นี่เป็นต้นสน นี่เป็นต้นสนกันยุง กลิ่นของเขาจะหอม มันจะมีกลิ่นหอมดี พอเราจุดไฟนะ เราเคยตัดออกมาแล้วจุดไฟนะ มันจะลุกพุบขึ้นมาทันทีเลย แสดงว่ามันมีน้ำมันอยู่ ไว้ที่หลังเราจะเอาไปทำน้ำมันหอมแล้วเหย ดูดูต้นมะเขือเปราะต้นนี้ ลูกเขาจะใหญ่มากเลย เห็นไหม ลูก ลูกของเขาอะใหญ่เบ้อเร่อเลย เทียบกับกำปั้น จะเท่ากำปั้นเราอยู่แล้ว ดอกบานไม่รู้โรย ดอกบานชื่น สวยงาม